สำหรับข้อที่หกเนาะพวกหลานวันนี้ทามาต่อข้อที่หกกันเนาะข้อที่หกแมนคูจะให้พวกหลานลองแก้เองเนาะลองเฮ็ดด้วยตนเองลองแก้เองเบิงว่าจะโอเคบบจากการเรียนผ่านมาสองข้อเนาะคูพาพวกหลานแก้แล้วและสําหรับข้อนี้ข้อที่หกนี่แมนคูจะให้พวกหลานแก้ลองเบิงว่าพวกหลานจะเข้าใจเฮ็ดหรือโบเนาะคูกัอยากรึ่งว่า มีหลานผู้ใดจะเข้าใจหรือว่าหลานคนใดยังบอกเข้าใจเนาะลองลองเห็ดเบิ่งเด้นพวกหลานเห็ดแล้วแล้วส่งหาแอปส่วนตัวคูเด้อบอกให้ทรงลงกลุ่มเนาะให้ทรงเข้าแอป,ปส่วนตัวคูเนาะอ่าสำหรับบทเรียนบทนี้กับเบื้อตะทอนี้เนาะสำหรับบทชี้สิบสี่เนาะเมน เอทนีน้เนาะอันนี้เป็นเรียนสุดท้ายเลยเนาะปิ่สมองสุดท้ายของบทเรียนบทนี้เลยเนาะและถ้าหากว่ายัางไผ่พวกเข้าใจอันไหนสอบถามส่วนตัวได้เด้อเด้อนะขอขอบใจ